พ่อโหน่งครับพ่อโหน่ง
อืม
พ่อโหน่ง
นี่อะไรลูก
พ่อผมอยากให้พ่อไปขอหญิงให้หน่อยอะพ่อ
เฮ้ย ไอ้คณิต
ครับพ่อ
จะมีเมียวะเนี่ย
ผมจะแต่งงานอะพ่อ
โอ้โห ไอ้นี่จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะ
ได้ไหมพ่อพ่อไปขอหญิงให้ผมหน่อยดิ
บอกพ่อมาผู้หญิงคนนั้นใครวะ
นิดหน่อยไงพ่อ
นิดหน่อย ซอยหลังบ้านเราเนี่ย
ใช่ข้างบ้านเลยพ่อ
มึงเลิกล้มไปเลย แต่งกันไม่ได้
ทำไมจะแต่งไม่ได้อะพ่อก็ผมรักของผมอะ
มันจะแต่งได้ยังไงคณิตนั่นคือน้องของมึง นิดหน่อยนะคือน้อง
น้องยังไงอะพ่อ
นี่ มันผ่านมาหลายปีแล้วยี่สิบเอ็ดปีแล้วไอ้คณิต พ่อเคยทำผู้หญิงคนนั้นท้องและผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ของนิดหน่อย พ่อพลาดลูก
พ่อ
พ่อพลาดเองลูกนะลูกเออนะ
ผมผมจะแต่งงานอะพ่อ
เอ้ยไอ้คณิตมันแต่งไม่ได้
โอ้พ่อ
ไม่รู้เรื่องเลย เซ็งไก่ลูกคนนี้
โอ้
เอะอะโวยวายเออ
พ่อ
เอ้า
แม่
คณิตเป็นอะไรลูก คณิตเป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้แม่ฟังดีๆลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
ลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
แม่
เอ้ยเล่าแม่ฟังก่อนอย่าเพิ่งร้องลูกเป็นอะไร
ฮึบ
ฮึบเลยฮึบก่อน
ฮึบ ฮึบ
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
ผมผมจะแต่งงานแล้วพ่อบอกว่าผมผมแต่งไม่ได้ครับแม่
ทำไมแต่งไม่ได้ลูกลูกจะแต่งกับใคร
นิดหน่อย ข้างบ้านครับ พ่อบอกว่าเป็นน้องผมอะครับ
ทำไมจะแต่งไม่ได้ แต่งได้ลูกเพราะลูก ก็ไม่ใช่ลูกของพ่อ ลูกกับพ่อไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆ แต่งได้สิทำไมแต่งไม่ได้
ทำไม ชีวิตกูมันยิ่งกว่าละครอย่างนี้ แล้วผมลูกใครอะครับแม่
โอ้เรื่องนี้ต้องเช็คเลยอะลูกเดี๋ยวนะแม่นึกก่อน โอ้ย แม่ขอห้าวัน
ทำอะไรครับแม่
เช็คพ่อของลูก
โอ้แม่ แม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้
เอาละครับกลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตลกหกฉาก
ห้า